พาชมตำนานเหล็กไหลวัดพุทไธศวรรย์ พระองค์นี้มีชื่อว่าพระซุ้มกอเหล็กไหลเจ้าน้ำเงิน ด้วยบารมีของหลวงปู่หวลแห่งวัดพุทไธศวรรย์ ท่านได้อัญเชิญเหล็กไหลลงหุ่นเทียน จนเป็นรูปพระดังกล่าว ความศักดิ์สิทธิ์ของเหล็กไหลมีมากมายเหนือคณานับ ครอบจักรวาล พุทธคุณเด่นๆ จะเป็นเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย พระซุ้มกอเหล็กไหลองค์นี้เป็นพระเหล็กไหลยุคต้นของหลวงปู่หวล ผิวพระเป็นสีน้ำเงิน มีรูปทรงงดงาม สมดั่งเป็นพระซุ้มกอ และตัวผิวเนี่ยจะแวววาวสะท้อนแสง เหล็กไหลของหลวงปู่หวลทุกองค์ มีความสวยงาม เพราะท่านแกะหุ่นขี้ผึ้งกับมือ เหล็กไหลของท่านจะเป็นการอัญเชิญ โดยเรียกเหล็กไหล ไหลมาตามสายสิญจน์ แล้วอัญเชิญลงหุ่นขี้ผึ้งที่ท่านแกะสลักไว้ หากชอบความรู้ดีๆ เกี่ยวกับพระเครื่อง กดใจ กดติดตาม พระเครื่องบูชาขึ้นคอไว้เลยครับ สวัสดีครับ